คลื่นลมหนาวลูกแรกของปีนี้มาเยือนแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่ามวลอากาศหนาวจากจีนเคลื่อนตัวลงมาทางใต้ส่งผลให้ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทั่วไต้หวันอุณหภูมิลดลง ปริมาณความชื้นในอากาศเพิ่มขึ้นยิ่งดึกจะยิ่งหนาว คลื่นลมหนาวลูกนี้มีระดับเทียบเท่าลมหนาวกำลังแรง โดยเฉพาะช่วงหยุดสุดสัปดาห์ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดต่ำกว่า แปด องศาเซลเซียส บนภูเขาสูงกว่า สามพัน เมตรมีโอกาสเกิดหิมะตก
周六到周日的清晨的话，在中呃各地高三千公尺以上的高山会有下雪的一个几率，而特别是在中部以北的话，大概两千公尺左右的高山也会有下雪的几率。
กรมอุตุระบุว่าวันอาทิตย์ปริมาณความชื้นในอากาศลดลง สภาพอากาศทั่วไต้หวันเปลี่ยนจากหนาวชื้นเป็นหนาวแห้ง วันที่ สิบเก้า ธันวาคมอากาศจึงจะอบอุ่นขึ้น ด้านกระทรวงแรงงานประกาศแนวทางการทำงานกลางแจ้งเพื่อรับมือสภาพอากาศหนาวเป็นครั้งแรก โดยกำหนดให้นายจ้างต้องดูแลการเพิ่มความอบอุ่นในที่ทำงานให้แก่แรงงาน หากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด สามแสน เหรียญไต้หวัน ช่วงเที่ยงของวันที่ สิบห้า ธันวาคมเกิดเหตุแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งเมืองฮวาเหลียนระดับ หกจุดสอง รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั่วไต้หวัน กระเบื้องโรงแรมแห่งหนึ่งที่ฮวาเหลียนร่วงหล่นทับรถ เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
地震大吗？
地震超大的，
是赶快跑出来了。
超恐怖。
กรมอุตุวิเคราะห์ว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของที่นี่ที่มีแผ่นดินไหวเกินระดับ หก ในรอบ สามสิบสอง ปี เกิดจากการแตกแยกในชั้นหินทางธรณีวิทยา ส่งผลให้เกิดการปล่อยพลังงานออกมาจากทิศตะวันออกและตะวันตก ทำให้ภาคกลางรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ชัดเจน อย่างไรก็ดีช่วง สาม วันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวัง after shock ที่อาจมีความรุนแรงตั้งแต่ระดับ สี่ ขึ้นไป หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านธนาคารกลางไต้หวันคำนึงถึงอัตราการเติบโตของดัชนีราคาผู้บริโภคปีหน้ามีแนวโน้มลดลงต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับเศรษฐกิจโลกปีหน้ามีแนวโน้มชะลอตัว อาจส่งผลต่อการส่งออกและการลงทุน จึงประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ธนาคารกลางไต้หวันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับขึ้นครั้งที่สี่ของปีนี้ ส่งผลให้ดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการซื้อบ้านเพิ่มขึ้นเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หากวงเงินสินเชื่อ สิบ ล้านเหรียญไต้หวันระยะเวลาผ่อน สามสิบ ปี เมื่อคำนวณเฉลี่ยเงินต้นและดอกเบี้ย ก่อนขึ้นดอกเบี้ยต้องชำระเงินคืน สามหมื่นสามพัน เหรียญไต้หวันต่อเดือน หลังปรับขึ้นดอกเบี้ยต้องชำระเงินคืน สามหมื่นหกพัน เหรียญไต้หวันต่อเดือน เพิ่มขึ้น สามพัน เหรียญไต้หวันต่อเดือน หรือต้องจ่ายเพิ่ม สามหมื่นหกพัน เหรียญไต้หวันต่อปี เท่ากับว่าต้องชำระค่าผ่อนบ้านเพิ่มขึ้นหนึ่งเดือน นอกจากนี้ดอกเบี้ยเงินกู้แบบมีสินทรัพย์ค้ำประกันดอกเบี้ยระยะสั้นก็ปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เป็นต้นไป สะพานหนานฟังเอ้าเมืองอีหลันที่พังถล่มลงมาเมื่อ สาม ปีก่อนทำให้แรงงานต่างชาติเสียชีวิต หก ราย ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ โดยจะเปิดให้สัญจรอีกครั้งในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ สะพานใหม่ที่สร้างขึ้นถูกออกแบบเป็นรูปลักษณ์ของปลาซาบะ ประดับตกแต่งด้วยแสงไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงิน เป็นดั่งสัญลักษณ์ของมหาสมุทร ความงดงามเช่นนี้ได้กลายเป็นจุดชมวิวยามกลางคืนแห่งใหม่ของหนานฟางเอ้าไปแล้ว โครงการบูรณะสะพานหนานฟางอ้าวใช้งบประมาณกว่า เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญไต้หวันมีอายุการใช้งาน หนึ่งร้อย ปี ออกแบบป้องกันการกัดกร่อนและต้านทานแผ่นดินไหว นอกจากนี้กรมทางหลวงไต้หวันยังเพิ่มงบประมาณให้อีก สิบสอง ล้านเหรียญไต้หวัน ติดตั้งไฟ แอล อี ดี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง ประดับตกแต่งให้สะพานส่องสว่างยามค่ำคืน อย่างไรก็ดีหวังว่าในอนาคต สะพานแห่งนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งช่วยขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในชุมชนให้คึกคักมากยิ่งขึ้น สำนักพระราชวังแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา
ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่
พระชนมพรรษาสิบสี่พรรษา ทรงพระประชวรหมดพระสติด้วยอาการทางพระหทัย
ได้ทรงปฏิบัติพระกรณีย
ขณะทรงกำลังทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยง ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ได้รับการปฐมพยาบาลณโรงพยาบาลปากช่องนานา จากนั้นทรงเสด็จเข้ารับการรักษาพระองค์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ซึ่งเป็นพระราชโอรส ได้ทรงเจริญวัย
สำนักข่าว บี บีซี
Young generations of the members of the
ของอังกฤษ ระบุว่าข้อมูลเกี่ยว กับพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชร กิติยาภามีไม่มากนัก
Her Royal Highness
ทางด้านนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาแชล
Prince
ผู้สื่อข่าวอิสระชาวอังกฤษ
บรมวงศานุวงศ์
ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของราชวงศ์ไทยมาอย่างยาวนานได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่า
ทรงพระราชดำริว่า พัชรกิติยาภา
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่
ต้องใช้เครื่องช่วยพยุงการทำงานของพระหทัยและพระประภาสะ
ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ
จึงต้องเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ด้วยพระวิริยะอุตสาพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ นับตั้งแต่รัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ภาได้กลายเป็นราชนิกูลที่มีบทบาทสำคัญแห่งราชวงศ์จักรี และได้รับการแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ ในปัจจุบันที่ราชวงศ์ไทยยังไม่มีการกำหนดตำแหน่งองค์รัชทายาท องค์ภาผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระปรีชาสามารถที่สุด จึงมีโอกาสเป็นองค์รัชทายาทคนต่อไปที่ได้รับการยอมรับจากประชาชน